ลงแล้วลงแล้ว ขึ้นใหม่ลูก
เขียนดีกว่า สบายใจกว่าเยอะ
คุณพ่อช่วยหนูหน่อยอุ๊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 ย พ่อก้องขึ้นมาขึ้นใหม่สิครับ
ให้ ให้มันรู้ไปว่าจะล้ม
อ่ะอ่ะ สอนหนูหน่อยครับ
ไม่ถูกครับ หนูขึ้นอย่างนี้ไม่ถูกครับ หนูจับก่อนนะ ขาข้างนี้ครับก้าวมาอย่างนี้
ใช่ อย่างนั้นแหละ
เออ ถูกต้อง แล้วหนูก็จับเออดึงตัวเองมานะปึ๊บอย่างนี้ โอเคไปหรือยัง
ลงอีกแล้วเหรอลูก ขึ้นยากนะ
รีโมทมันเสียหรือเปล่าทำไมมันไม่ไปสักที